จะทำผัดกะเพรานะครับ
หืม
จะทำผัดกะเพรา
นี่เครื่องปรุง
ใส่ประมาณ
เอาใส่ไป
ปลายช้อน ครึ่งช้อนอ่ะแม่ ใส่ครึ่งช้อนเชอรสดีครึ่งช้อน
เฮ้ยเยอะไป เอาใส่
ประมาณปลายช้อนก็ได้ปลายช้อนใบช้อน
เดี๋ยวจะให้คนคนถ่ายเดี๋ยวจะให้เปิดให้นะคะ
เอาไปช้อนเชอไปช้อน
ขอช้อน
รู้จักปลายช้อนไหม
รู้
ไม่เยอะคือมันไม่เยอะมาก
นี่ปลายช้อน
เอาเชอใส่น้ำเพิ่ม
เบาไฟเบาไฟหน่อย
ฮะ
ดูด้วยมันดับไหม
ดับ
มันปิดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งอ่ะ ที่ตัดติดเครื่องที่ติดก่อนเดี๋ยวให้พี่ติดไฟก่อน
ค่ะ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้อะ
แม่ใส่นี้อีกไหม
เราลองชิมก่อนลูกหนูใส่ลองลองชิมก่อน
พอพอ
บอกเพิ่มไฟอีกไหมแม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใบกะเพรา
กินผัก
ใบกะเพรา มีนิดเดียว
กินผัดกะเพราเราทำ
ใส่พริกไทยด้วยก็ได้นิดนึงลูกมันจะได้มีความเผ็ดนิดนึงพริกไทย
ไทยเหรอ อันนั้นเหรอ
บอกว่าให้ใส่ก็ไม่ใส่
เอาแม่ก็ลืมว่ามันอยากให้มัน
มันต้องใช้ด้วยเหรอ
ให้มันเผ็ดนิดนึงนี่แกะเป็นแบบนี้ลูก
ผัดกะเพรา
ใส่ไป
ยังไม่
ออกไปดิ
ออก
เอาเขย่าดิลูก
ก็ใส่อะไรต่อคะ
เดี๋ยวใส่ใบกะเพรานั่นแหละลูกลองชิมที่นี่ชิมก่อน
ชิมแม่ใส่ไหม
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
พี่ต้องชิมนะ
อ่ะ
พี่ชิมนะ
เป่าเป่าไว้แล้วลูก
เป่า
แม่ปิดไฟเลยนะ
เอาชิมชิมก่อนชิมก่อนเร็วจะได้เบาจะได้ปิดไฟอ๋อเร็ว
ปิด
ชิมชิม
ยังเธอเชียมเดี๋ยวค่อยปิดไฟ
ตักไปชิมนิดนึง ตักตักน้ำมันนะลูก
ไม่ต้องตักหมู ตักน้ำชิมดิพอดียังเดี๋ยวอยากจะชิมผักเลย
แกะออกใส่ให้หมด
เชิญ
หยิบใส่เลยเอาเอามือเข้าไปดิลูกเอามือหยิบเข้าดิเออเอามือหยิบใส่อร่อยไหมฝีมือหนูอร่อยไหม <laughs> กะเพรามีนิดเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็น่ากินเหมือนเดิม
ได้ค่ะ